สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็เย็นวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้มาเย็นหน่อยนะครับ <laughs> ผ่าตัดแน่นมาก วันนี้ผ่าไป 8 คนนะฮะ ยาวไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงคีโตง่ายๆ สไตล์หมอท็อปนะครับ ยากๆเราไม่ทำใครอยากทำก็ตามสบายนะครับ ครับวันนี้ครับจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูไตเนี่ยแหละครับ การฟื้นฟูไตไปด้วย ลดน้ำหนักไปด้วย แล้วก็ลดไขมันในเลือดไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าอันนี้นะครับดีมากๆ จะเป็น 3 เทคนิคนะครับที่ท่านสามารถนะครับทำได้ทันทีหลังจากฟังเสร็จนะครับ และบอกเลยครับเพียงเดือนเดียวนะครับ จะปรากฏผลที่เหลือเชื่อนะครับ เพราะว่ามีคนทำได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเคสจริงใน นักเรียนที่ผมดูแลอยู่ในคลาสปรับระบบเผาผลาญให้ยืดหยุ่นนะครับไปตลอดชีวิตนะครับ Metabolic Flexibility Master Class นั่นเองนะครับ เคสนี้เป็นเพื่อนเราอายุประมาณ 40 ปีนะครับ ก็ กำลังหนุ่มอยู่เลยนะ หนุ่มสาวนะครับ ก็เข้าคลาสมาเกือบ 1 เดือนแล้วนะครับ เดิมคอเลสเตอรอล 250 ตอนนี้ลดลงเหลือ 220 โอ้ ใช้ได้นะครับ แต่ก็ทั่วไปเนาะ ก็ลดอยู่แล้วประมาณนี้แหละนะครับ เดือนเดียวนะครับ ค่าไตครับ นี่คือ key สำคัญ ค่าไตเขาดีขึ้นครับ จาก 70 70 นี่ถือว่าไตเสื่อมแล้วนะ แล้วกลับมาเป็น 89 ภายใน 1 เดือนครับ ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ลงนะครับ จากแต่ก่อนไม่เคยลงเลย เพราะว่าฉีดยา DMPA นะครับแล้วก็เป็นฉีดยาฮอร์โมนเนี่ยแหละ น้ำหนักจะลงยากมาก แต่ว่าพอปรับระบบเผาผลาญแล้วลงทันที รวมทั้งค่าไตดีขึ้น แล้วก็ค่าไขมันดีขึ้นด้วยนะครับ ก็สุดยอดนะครับ ไม่ต้องทานยา ไม่ต้องทานอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ยินดีด้วยกับเพื่อนเราคนนี้นะครับ คราวนี้ 3 เทคนิคที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ บอกเลยว่าใช้ได้ทันทีนะครับ เทคนิคที่ 1 ครับ ฟังให้ชัดเจนเลยนะครับ ท่านต้องเลิกอาหารเสริมทุกชนิด เลิกโปรตีนชงทุกชนิดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีค่าไตเสื่อมแล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็น processed food หรือสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่อาหารจากธรรมชาติ จะทำให้ไตสั้นท่านเสื่อมมากขึ้นนะครับ จะทำให้ไตท่านเสื่อมมากขึ้นไม่มากก็น้อยแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านต้องเลิกอาหารเสริมทุกอย่าง ยาที่แปลกประหลาดพิสดารทุกอย่าง ผงชงลดน้ำหนักทุกอย่างนะครับ ท่านต้องเลิก ถ้าท่านอยากมีไตที่แข็งแรงและไม่อยากฟอกไตตลอดชีวิตนะครับ ส่วนเทคนิคข้อที่ 2 ก็ไม่ยากครับ ก็คือการทำ intermittent fasting นั่นเองครับ การทานสลับหยุดทานนะครับ จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินของท่านนั้นดีขึ้น นะครับ ฮอร์โมนอินซูลินดีขึ้น ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งถูกเวลานะครับ ฮอร์โมนหิว ฮอร์โมนอิ่มหลั่งถูกต้องนะครับ growth hormone หลั่งได้เยี่ยมยอดดีขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าสำคัญมากกับการทำ intermittent fasting นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำให้ทำ 12/12 ก่อนนะครับ 12/12 ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเริ่มเชี่ยวชาญแล้วขยับไป 14/10 16/8 นะครับ 18/6 20/4 นะครับ จนถึง OMAD one meal a day แต่ต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าเกิด ไม่มีใครคอยดูแลเลยนะผมแนะนำให้ทำถึง 16/8 ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำ 20/4 กับ OMAD หรือ One Meal a Day เพราะว่าโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำตาลตกได้นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังทำแบบทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำกันไปนะครับจะดีกว่านั่นเองนะครับและเทคนิคข้อที่3ครับก็ไม่ยากเลยครับนั่นก็คือการทานอาหาร low carb diet หรือ ketogenic diet นั่นเองครับแต่ต้องเป็น healthy low carb diet healthy ketogenic diet นะครับไม่ใช่ว่าอยากทาน ketogenic diet วิ่งไปทานอาหารมันๆวิ่งไปทานขนมคีโตแบบทีนึง3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นแบบนี้ไม่ healthy นะครับ healthy ketogenic diet หรือ healthy low carb diet นะครับ ผักใบเขียวต้องเยอะเขาเรียกผักแป้งต่ำนะครับโปรตีนต้องพอดีพอดีและก็เป็นโปรตีนที่มาจากธรรมชาตินะครับไขมันก็ต้องเป็นไขมันดีที่มาจากธรรมชาตินะครับและคาร์โบไฮเดรตก็ต้องต่ำมากๆนะครับถ้าให้ดีต่ำกว่า20กรัมต่อวันแต่ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มต้นผมแนะนำนะครับต่ำกว่า100กรัมต่อวันก็คือโอเคแล้วนะครับทำ low carb ไปก่อนนะครับไม่ต้องถึงขั้น ketogenic นะครับพอเราเก่งเราพัฒนาขึ้นก็ค่อยทำ ketogenic diet นั่นเองนะครับเป็นไงครับ3เทคนิคง่ายๆที่จะฟื้นฟูไตของท่านนะครับมีคนทำได้ท่านก็ทำได้แน่นอนครับและนี่ก็คือเพื่อนในคลาสนะครับอายุ40กว่าค่าไตเสื่อมไขมันในเลือดสูงน้ำหนักก็เกินนะครับแถมฉีดยาฮอร์โมนอีกซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยแต่สามารถ ที่จะกลับมามีชีวิตดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นมีตัวอย่างแล้วครับมีหลักฐานแล้วครับท่านลองทำตามดูนะครับลองทำดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วมาเล่าสู่กันฟังครับลองท้าทายตัวเองสักเดือนหนึ่งนะครับถึง2เดือนถึง3เดือนสู้ครับแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรสู้ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่า ไม่ค่อยกล้าที่จะทาน ketogenic อะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย